โอเคครับแฟนที่อยู่ผม CHOGON Gam นี้จะมา โปรโมทช่องเพื่อนผม ปูปาร์ค เอาคนแรกเลย เดี๋ยว พีทไม่ไร้สาระ คลิปน้อย คนตามก็เยอะ คนตามเยอะแต่คลิปน้อยมาก ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ คนต่อไปนะครับผม เจอคนนี้กับคนนี้ก่อนครับ คนนี้ก็พี่เบิร์มใบบัวนะครับผม คลิปโคตรเยอะเลย ก็ไปดูกันต่อไป ถ้าไม่หมดก็ต้องขออภัยนะผม เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เวลามี 15 นาทีเท่านั้นเว้ย น้องเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ ก็นี่นะผม งูเขียว งูเขียวหาย ต่อไปอะไร อุ้มจ้า อู้ โอ้ย โอ้ย ไม่เอาแล้วนะ ไม่เจอวะ ไม่เจอ ไม่เจอ เรา ช่างมัน ช่างมัน เอาไว้ วาคิม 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 เขียนไม่เป็นด้วย อันนี้แม่งยาวจริง วาคิมน่าจะคอมเมนต์อยู่ คลิป แต่ว่าที่ว่าคอมเมนต์ คลิปที่ว่าคอมเมนต์ก็ต้องเป็นคลิปนี้ เสียงก่อน ดังเลย
จะโฟกัส เดี๋ยวดิ หา กูจะกล้องกูยังไม่โฟกัสเลยเนี่ย
เน็ตอย่ากากครับ เน็ตอย่ากาก วาคิมก็คือ
ตัว 10 บาทนะผม ตัว 10 บาท
นี่ครับผม คนนี้ครับ
ไอ้เหี้ย มานี่ดิ นี่ผมคาร์บิคอนนะผม ที่ซื้อ
ก็ลงคลิปใหม่แล้วนะครับผม ลงที่กดที่บอกมา เรื่อยๆ หา เร็วๆ ช่างมัน เดี๋ยวไว้ มีใครปะ เวล อุ้ยกดผิด อันนี้มันหนังนี่มันดู นี่ผมคลิปมันก็โอ้โตเกียวกูจะได้สาระ ไปไกลปะ <coughs> ไปครับ ลงไปลงไปลงไป พิมพ์นะครับ นี่นะผม พิมพ์นะครับ ไร โอ้ยเขียนไม่ได้ อ้าว love love What the fuck love love ไอ้ห่าเนี่ย love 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 เบิร์บเบิร์บพี่นี่ เอ้ย Google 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 เลย เอ้ย What the fuck ไม่พูด เอาภาษาอังกฤษสิวะ Fuck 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 คือรีบครับรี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 บ แปลว่า โอ้ยหำ
รัก
LOVE โอ้ channel กายอยู่ไหนวะ ไอ้กายอยู่ไหนไอ้กายโอ้ channel ใหม่แม่งหาโคตรยากเลยช่างมัน ต่อไปผม ชาลี ชา ลี เอาไปสิบกดเขียนแกวะ อะ เอาเขียนว่า เขียนวัว Fuck you ไม่มี <coughs> พอจะนั่งคลิปนี้ <coughs> ขอแบบ คลิปที่มอนคอมเมนต์คลิปที่มอนคอมเมนต์ ไปไม่นานวันนี้ก็คือคลิปนี้แน่นอนใช่ไหม ใช่ไหม
ตรงนี้เลย
ใช่ไหม
งานไหน
เดี๋ยวนี่
แล้วพวกของเพื่อนเขาก็โดนฆ่า แล้วติดตามได้ไหมแล้ว
ไม่ใช่เลย ไอ้มอนมันคอมเมนต์คลิปไหนฟ้า คลิปนี้เหรอไม่ งั้นเอาเป็น พัสนัน พัส นัน เก็บรองงูบวย เผาลีอะไรหรอ คือจำชื่อไม่ได้ก็เอาไป ต่อไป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  ต่อมาผมต่อมาต่อมาก็ต้องหลบนะครับโอ้ยไม่ใช่แล้ว ต่อมาคนนี้ เกียร์ CB Studio ทุย เขาใช้แล้วเขา ไปที่ห้อง คนนี้เลยนะผมนี่คือเพื่อนผมชื่อว่าคิวป.3เหมือนกันแต่ไม่อยู่คนละโรงเรียนคนละเมืองคนละหมู่บ้านเนี่ยผม ก็คลิปก็เยอะอยู่แต่คนติดตามนี่ก็ดอง คนติดตามดองครับผม ต่อไปก็จะมีคนอื่นไหมก็ ต่อไปคือใครต่อไปคือใครวะ ต่อไปคือใครวะ ใครอะใครจำไม่ได้มีใครบ้าง จำไม่ได้ CCR ไอ้ป๊อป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  CCR เฮ้ย โต๊ะ อะไรคือไอ้ป๊อปอันนี้ใช่ไหม ว่ามันได้ใช่ปะ
Hola amigos de YouTube, hoy estamos en un nuevo video de CR y bueno,
โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟังไม่รู้เรื่อง
en el video de
อันนี้ใช่ไหม หนักเลยอันนี้ โอ้เครียดอีกแล้ว Fuck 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 you Man Fuck you man What เคีย โอ้ยป๊อปคลิปมึงอยู่เลย นี่ไง เดี๋ยวผม คลิปป๊อป ต่อไปใคร มีอีกไหม มีอีกไหมคิดก่อนคิดรวมสมอง ไม่น่ามีแล้ว ไอ้มวยเต้คือใครวะ จำไม่ได้ไอ้ดิวขาดแค่นั้นไอ้ดิว ขาดแค่นั้นไอ้ดิว <coughs> คนติดตามอยู่แล้วผม ขาดแค่นั้นไอ้ดิว ว้ายจะหมดแล้วจะหมดแล้วรีบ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 เร็ว
สองตัวนี้ก็ด้วยนะผมอ่ะเหี้ย เฮ้ยปากนี่สัตว์เดี๋ยวมาดูหนังไอ้เหี้ยดิ นี่ครับผมพาคุริวนะครับผมนี่ทิ้งไป
โอ้ยมังกรดูเลย
แล้วนี่ก็เหี้ยทุกอย่างครับผม มีบลูทูธด้วยครับ
ไอ้วายอยู่
เฮ้ยปิดก่อนไอ้สัตว์แล้วค่อยถ่าย
ไอ้สัตว์ไอ้ สคริปต์ดึก ของไอ้ว่ามา เอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้อะไรใช่
ก็ เนี่ยครับไอ้มวยเตะนะครับ เนี่ยครับมวยเตะครับ มันทำอะไรไม่รู้ครับ ติดตามพอได้นะ
พูดอะไร
อะไรพี่เล่นอยู่เอ้ยพี่ แล้วก็ เนี่ยครับไอ้มวยเตะนะครับ เนี่ยครับมวยเตะครับ มันทำอะไรไม่รู้ครับ
มวยปั้ม
ไม่ค่อยอยากดูเขาเลยครับ โคตรกะโหลกครับ เนี่ยครับไอ้มวยเตะนะ
นี่เรา
เราไปโชว์คนตลกครับ ครับไปครับ เนี่ยไหม โอ้ยโอ้มันนะเนี่ยมันนะ โอ้ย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  ไอ้ สวัสดี
คืออะไร
ไม่รู้
ดู เต็ม
ไหนเอามา เอานี่เอานี่
เขาชอบเป็นมันว่ะ
เดี๋ยว ซื้อมา20 บาทครับ